เสียดายมันอ่ะ
ตอนนี้กำลังซื้อปลาอยู่ครับผม
เจ็บเจียว จ้า
ให้เพิ่นขัวเก็ดในพร้อม โทษเด้อครับถ่ายถ่ายคลิปอยู่ครับผม
ก็แสดงกันเลยค่ะ
ออก ออกทั่วโลกเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผมจ้ะ
ค่ะ
มาซื้อปลาครับผม ซื้อปลาไป กินเลี้ยงกันครับ <laughs> อันนี้ร้านผักมีทุกร้านนะครับผม อยู่อำนาจเจริญนะครับผม
ตลาดที่สินจ้าไลฟ์โควิดค่ะ
อืมอืม
ไล่ไปก่อนละ
<laughs> ไร้โควิดนะครับอำนาจเจริญไม่มีนะครับผม
พี่คนหนึ่งเขามานั่งเราอยู่ระยอง
เออ
ระยอง
อันนั้นเข้ามาจากระยอง เราอยู่บ้านเรา <laughs> มาเที่ยวบ้านครับอำนาจเจริญครับผม ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ อุดร ดอน ชาแนล นะครับผม ปลาช่อนนะครับปลาช่อน เดี๋ยวเดี๋ยวรอบบ่ายผมจะมาเอาปลาช่อน จะไปมุกดาหาร เดี๋ยวครับบอท่านได้สั่งเดี๋ยวมันสิผิดกัน <laughs> ตอนนี้ไปบ้านครับ เดี๋ยวกลับมาจังสิ มาเอา คือสิบ่ท่านได้เบิดตัว จ้ะ ขายดีครับขายดี ขายปลาครับ ปลาเป็นอาหาร ที่ดีที่สุดครับ นี่นะครับ ซื้อแล้วสามกิโลครับผม ไปกินน้ำกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม แม่ค้าเพิ่นปึ๊บปึ๊บ ขายดีเนาะครับมื้อนี้เนาะ
ขายดีค่ะเมื่อขายดีค่ะมาเนี่ย
ครับผม วันที่สามสิบเอ็ดแล้วครับส่งท้ายกันที่อำนาจเจริญนะครับผม <laughs>
ค่ะ อ่าแล้วทายรูปไปออกทั่วโลกว่าว่าดีใจค่ะดีใจมากๆค่ะ ถึงสิบ่ถือเลขก็เป็นปีที่โชคดีค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อยู่ที่อำนาจเจริญนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ตลาดสด ตลาดกลางวันนะครับผม
ตลาด ตลาด
ตลาด
ตลาดสดเอกชนวิชิตศิลป์จ้า
อ่าตลาดสดเอกชนวิชิตศิลป์นะครับผม
จ้าอำนาจเจริญจ้า
มาซื้อเลยนะครับผมมีปลาเยอะแยะนะครับผม ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับผม ไปแล้วครับ เดี๋ยวตอนแรงผมเอา <laughs> ปลาครับขายดีครับขายดีครับ เดี๋ยวเพิ่นมาซื้อ <laughs> ครับรถติดหลายครับผม อยู่ในเมืองอำนาจนะครับผมรถหลายครับครับ